สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอิงครับ มาพบพ้อกับบ่าวโทนในช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอิงครับ โอ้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 โดมืน โดแลนเข้ามาสไลด์แสก เห็นตัวหลูเพิ่นแลนเข้ามาเพิ่นแสลกซีด ไหลมาเลยแม่หายก็เล่นเจ็ตสกีเล่นสเก็ตบอร์ดไหม อืมหอมกันอีกแล้วครับพี่น้อง เมื่อวานมันไปเลี่ยไอ้ ไปหอมงัวเช้านี้มาหอมตูรูก่อน เมื่อวานสร้างสีบ่เข้าครับ ก็เลยได้ถามหัวหน้าสร้าง ว่าเออสร้างสีเพิ่นคือบ่เข้ามื้อนี้เพิ่นไปไส หัวหน้าสร้างว่าก็เลยเพิ่นเพิ่นว่า สร้างสีเพิ่นหลีกทางให้สร้าง ไอ้ เทพื้นก่อน ย่านมันขวางกันพุ่นนะหลีกทางให้สร้างเทพื้นก่อนจักมื้อหนึ่งพุ่นนะ มื้อนี้สร้างเทพื้นมา สร้างสีกับสีเขาครับหัวหน้าสร้างเพิ่นว่ามื้อนี้สร้างสีกับสีเขา เดี๋ยวสิอัปเดต ล่าสุดครับ เมื่อวานอัปเดตให้เบิ่งแล้วเพื่อมี เอฟ ซี ท่านใดยังบ่ทันได้เบิ่งนะครับ นี่ครับ ห้อง อัปเดตให้ดูเรื่อยๆครับพี่น้อง นี่ครับ ทองท่านกับทองแท้ก็เอิ้นกินแล้ว อืม นี่ครับ ห้องน้ำ เขามาเบิ่งบัดใดก็งามบัดนั้นพี่น้องเอ้ยห้องน้ำนี่แหม เบิ่งบัดใดก็งามบัดนั้นครับพี่น้องมันมัน มันไอ เป็นสีที่เจ้าของมักหรือจังใดก็บ่จักครับ นี่คือ ตู้ ที่สิใส่ไว้ในห้องครัวข้างล่างครับ นี่คือการออกแบบ เบิ่งการยืดการ เขามุมเขาห้อย เนียบกิบเนียน นี่ครับ นี่ ครับ สวยงามครับพี่น้อง นี่ครับ งานสีก็เริ่มไปได้บางส่วนแล้ว ยังบ่ทันให้อาหารเพิ่นครับ ท้องท่านกับท้องแท้มันยังเช้าอยู่พี่น้อง ปกติก็บ่ได้ให้แต่เช้าครับ เพิ่นสิยาม ให้ตามเวลาครับ นี่อุปกรณ์สร้างสีครับ คือผ้ารองพื้น ผ้าที่สิปูกระเบื้องนะพี่น้อง กันสีหยดสีย่อย ผ้าห้องพื้นต่างๆครับ ห้องน้ำห้องนี้ก็งามงามพี่น้อง ห้องใดก็งามครับ เอ้า ผู้จัดการนำขึ้นมาแล้ว บ่ว่าสิเบิ่งมุมใดผู้จัดการก็สุดยอดครับ ผู้จัดการโด ก็ยังบ่สามารถที่สิหาคำตอบได้ครับว่า เวลาที่เพิ่นมายืนอยู่จั่งซี้แล้ว เพิ่นแนมไปจั่งซี้นี่เพิ่นรู้สึกจั่งใดเพิ่นคิดอิหยังอยู่ประมาณนั้นนะ เบิ่งสายตาเพิ่นครับ เบิ่ง เบิ่งสายตา สายตาพี่โดแดดแห้งครับพี่น้องมื้อนี้ มื้อเช้าบ่มีหมอกเลยครับ หมอกบ่มีเลย วิวธรรมชาติบ้านนาบ้านทุ่งขนาดพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่นี่ครับ นี่เอ้ยแดดเหลี่ยมตาแห้งครับ นี่อีกห้องหนึ่งครับ ห้องนี้ลมเย็นแห้งครับพี่น้อง ลมมันมาทางพี่ ว่าแต่บ่มีลม พอแต่ย่างมาห้องนี้ยังค่อยรู้สึกว่าโอ้ลมเย็นจ่อยๆเลยพี่น้องเอ้ย อุ้ยหนาว พอแต่พอแต่ย่างมาห้องนี้หนาวเลยครับ สีกะ สีฟ้ากะทาแล้ว สีห้องกะรองพื้นแล้วครับ เอฟ ซี เอฟ ซี คอมเมนต์เข้ามาบอกหลายอย่างอยู่พี่น้อง ไอ้สีห้องพื้นเพิ่นสีห้องรอบห้องห้องพื้นสองรอบอ่าก็ เป็นความรู้เนาะครับเนาะบ่าวโทนก็บ่เคยเป็นช่างสีดอกครับพี่น้องแต่ว่า ไปอยู่กับผู้รับเหมาถึง ซึ่งเพิ่นรับซุอย่างนะพี่น้อง ตั้งแต่ปูน เหล็กกระจกอลูมิเนียมฝ้าสี เพิ่นเอาหมดครับในในในทีมงานชุดเดียวนี่ล่ะพี่น้องจากบ่เคยเฮ็ดหยังก็ได้เฮ็ดหมดซุอย่างครับ สีก็ได้ขึ้นท่าโอ้ เว้าซื่อคือว่าเคยสัมผัสกับงานสร้างมาทุกรูปแบบครับแต่ว่า ให้เก่งบ่บ่เก่งพออย่างดอกครับ แต่เฮ็ดได้แต่ว่าบ่เก่งนะครับพี่น้อง บ่ได้เป็นแบบมืออาชีพบ่ได้เป็นแบบ เป็นอาชีพได้ว่าซั่นเถาะแต่ว่าผู้ใดเอิ้นให้ไปซอยไปเฮ็ดก็สามารถที่สิซอยสิเฮ็ดได้นะครับ นี่ ผู้จัดการเฮาสบายใจแฮงพี่น้องเอ้ยมึงไง ตอนนี้ก็ยังสามารถที่สิขึ้นมา เบิ่งได้อยู่ดอกครับพี่น้องแต่ว่าต่อไปก็ สิบ่สามารถขึ้นได้แล้วถ้าเกิดว่ามันคืบหน้าไปหลายกว่านี้เนาะงานนั่นงานนี้เขาเฮาอาจสิปิด ประตู บ่ให้โดเข้ามาจังซี่นะครับพี่น้องบ่ให้เพิ่นขึ้นมา แบบนี้นะครับ เพราะว่าเพิ่นอาจสิไปย่างหะย่างพิงหม่องหันหม่องนี้ย่างเหยียบอันนั้นอันนี้มันอาจสิ เสียหายแก่ช่างเพิ่นได้เนาะครับพี่น้อง นี่ อ่ะขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องเดี๋ยวเฮาสิลงไป ด้านล่างแล้ว ปล่อยดุกดิกไว้อยู่หั่น ฝากกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ครับช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอิงครับ ฝากเป็นกำลังใจนี่เด้อพี่น้องฝากเบิ่งโฆษณา บ่กดข้ามโฆษณาเนาะครับเนาะ ฝากทีมงานหลังบ้านครับต่อวันปะนางบุญแอว สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ